สวัสดีค่ะ วันนี้เซลโยส่งมอบรถแคปโฟ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แอล ดี เอ คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามผู้ใช้นะคะ สวัสดีค่ะน้องนัตยา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดินทางมาจากที่ไหนคะ
จากนวนครค่ะ
อ่าน้องเจอพี่ได้ยังไงคะ ช่องทางการติดต่อของเรา
อ๋อ ตามตามเพจค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาออกรถกับพี่คะ
ก็ <laughs>
เพราะว่าเราเจอเพจเยอะเนาะทำไมถึงเลือกมาซื้อกับพี่คะ
ใช่ อ๋อ ก็มีโปรให้เลือกเยอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็รายละเอียดที่เราคุยกันไว้จบจริงตามโปรโมชั่นเลยไหมคะ
อ๋อ จบจริงค่ะตามที่โพสต์เลยค่ะ
ของแถมค่ะ ของแถมก็ตามที่เราคุยกันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ของแถมก็ตามที่โพสต์ในเฟซเห็นในเพจเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ครบหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ แล้วน้องทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ๋อ เป็นพนักงานโรงงานธรรมดานี่แหละค่ะ
ค่ะ เราซื้อคนเดียวหรือกู้ร่วมคะ
อ๋อ กู้ร่วมค่ะ
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
ผ่านง่ายค่ะ
ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ฝากถึงคนที่อยากออกรถหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็มาซื้อกับเซลล์โยก็ได้นะคะ แบบโปรโปรก็ดีค่ะ บริการก็ดีค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ สามารถติดต่อโยได้ที่เพจ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาเซลโยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เจ็ด ห้า สอง แปด ศูนย์ ขอบคุณมากค่ะ